สาวขอนแก่นสตาร์ควงหนุ่นครราชสีมาคว้าชัยวอลเลย์บอลไทยลีก สาวขอนแก่นสตาร์เก็บเพิ่มอีกสามแต้มหลังเอาชนะแก่นนคร สามถึงหนึ่ง เซตรั้งอันดับสามส่วนแชมป์เก่าหนุ่มนครราชสีมาโชว์ฟอร์มสมราคาตบชนะพิษณุโลก วี ซี สามถึงศูนย์ เซตการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกเลขที่หนึ่งสัปดาห์ที่ห้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ เอ็ม ซี ซี ฮอลล์ชั้นสาม เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิกรุงเทพในประเภททีมหญิงมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ที่เกมล่าสุดแพ้ให้กับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ทำให้สถิติไร้พ่ายต้องหยุดที่สี่นัดมาเกมนี้นำโดยแก้วกัญญากมุลทลาดาวตบทีมชาติไทยพร้อมด้วยกนิกาทิพย์โชติและอนงพรพรหมรัตน์ตบเอาชนะแก่นนครมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วี ซี ที่นำโดยพนภักดิ์พรหมนกกัปตันทีม สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงหนึ่ง เก้า สิบหกถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสองส่งผลให้สาวขอนแก่นสตาร์เก็บเพิ่มอีกสามแต้มทำผลงานชนะสี่แพ้หนึ่งมีรวมเป็นสิบสองแต้มอยู่ในอันดับสามส่วนแก่นนครมีสี่แต้มอยู่อันดับห้าด้านทีมชายแชมป์เก่านครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ที่นำโดยวันชัยทัพวิเศษกฤษดานินสวัยฮันกันทามิราหัวเสาจากมองโกเลียและอาซิตเบกคุชโครออฟมิดเดิลบล็อกจากอุซเบกิสถานตบเอาชนะพิษณุโลกวีซีที่นำโดยณรงค์ฤทธิ์จันพิรมมือเซตทีมชาติไทย สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ส่งผลให้หนุ่มโคราชเก็บชัยห้านัดติดต่อกันมีรวมเป็นสิบห้าแต้มนำเป็นจ่าฝูงส่วนพิษณุโลก วี ซี มีเจ็ดแต้มอยู่ในอันดับสามต่อไปสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ธนาคารคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มเวลา สิบสองนาฬิกาทีมชายไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครเจอกับเมืองพลบัณฑิตเอเชียเวลา สิบห้านาฬิกาทีมหญิงสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทคเจอกับแฮนด์อินแฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรี วี ซี และเวลา สิบแปดนาฬิกานครนนท์เจอกับนครปฐม เอส เอส อาร์ ยู